สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่อง Dragon Ball Z Bardock The Father of Goku เรื่องราวของ Bardock พ่อของโกคูกันนะครับ ตอนพิเศษนี้เป็นเรื่องราวของ Bardock นักรบชาวไซย่าชั้นต่ำคนหนึ่ง คาคาร็อต ลูกชายของเขาซึ่งเพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาบนดาวเคราะห์เบจิต้ากำลังเตรียมพร้อมที่จะถูกส่งไปยังโลกเพื่อทำลายทุกชีวิตบนโลกใบนั้น ในขณะเดียวกัน Bardock และทีมของเขาได้รับมอบหมายให้กำจัดสิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบบนดาว Kanassa หลังจากที่ดูเหมือนดาวจะปราศจากสิ่งมีชีวิตอื่นแล้ว Bardock และทีมงานก็พักผ่อนและเฉลิมฉลองชัยชนะกัน จนกระทั่งนักรบที่เหลืออยู่คนหนึ่งของดาวซุ่มโจมตี Bardock จิ้มให้ที่หลังคอ สิ่งนี้คือของขวัญที่มอบให้ก่อนตาย เป็นนิมิตแห่งอนาคต สิ่งนี้ทำให้เขาสามารถเห็นการทำลายล้างของดาวเบจิต้าและชาวไซย่าเกือบทั้งหมดพร้อมกัน ด้วยน้ำมือของ Frieza เจ้านายของพวกเขา เขายังเห็นลูกชายของเขาคาคาร็อตรอดพ้นจากเหตุการณ์นี้โดยการส่งผ่านกระสวยอวกาศไปยังดาวโลก คำทำนายนี้กลายเป็นความจริงเมื่อ Frieza ตัดสินใจทำลายล้างเผ่าพันธุ์ไซย่าทั้งหมดภายในยานอวกาศของ Frieza Frieza ได้รับการบรรยายสรุปจากลูกน้องสองคนของเขาคือซาบอนกับโดโดเรีย เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการค้าและการพิชิตทางช้างเผือกระหว่างดาวเคราะห์ ข่าวล่าสุดเผยความแข็งแกร่งของชาวไซย่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังการต่อสู้แต่ละครั้ง ซาบอนแจ้ง Frieza ว่ากลุ่มชาวไซย่าชั้นต่ำเข้ายึดครอง Kanassa ในเวลาเพียงไม่กี่วัน โดโดเรียระบุว่างานที่ดาว Kanassa ดองมาหลายเดือนแล้ว และแม้แต่กองทหารชั้นยอดของ Frieza ก็ไม่สามารถล้ม Kanassa ได้ง่ายๆ Frieza ซาบอน และโดโดเรียไตร่ตรองชะตากรรมของชาวไซย่าเนื่องจากพลังที่เพิ่มขึ้นของสายพันธุ์นี้ จึงตัดสินใจที่จะดำเนินการเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบเนื่องจากชาวไซย่าอาจเป็นภัยคุกคามต่อพวกเขาในอนาคต ซาบอนแนะนำให้ Frieza กำจัดภัยคุกคามที่เพิ่มมากขึ้นก่อนที่จะก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมา โดโดเรียและนักสู้ชั้นยอดของเขาได้รับคำสั่งให้กำจัด Bardock และเพื่อนร่วมทีมของเขา เมื่อกลับมา Bardock ทำการรักษาตัวที่ดาวเบจิต้าแต่ทีมของเขาก็ได้รับคำสั่งใหม่ในทันทีให้ไปปราบที่ดาวมีดทุกคนจึงออกเดินทางไปโดยที่ Bardock ไม่ได้ไปเนื่องจากกำลังรักษาตัว เมื่อ Bardock หายดีเขาละเลยนิมิตในอนาคตและตามไปร่วมทีมกับเพื่อนๆในทันทีก่อนไปเขาเดินผ่านห้องเด็กอ่อนยื่นมองลูกชายของเขาที่ร้องไห้เลยลองวัดค่าพลังดูคาคาร็อตโคตรกากอะมีพลังการต่อสู้แค่สองก่อนที่จะวิ่งจากไป ที่ดาวมีด Bardock พบว่าเพื่อนๆของเขาตายกันหมดแล้ว ทีมของ Bardock ถูกสังหารโดยโดโดเรีย ลูกน้องของ Frieza และชนชั้นสูง เขาต่อสู้กับผู้รับผิดชอบและเอาชนะได้ทั้งหมด แต่เมื่อโดโดเรียมาถึงก็โดนเป่าด้วยลมปากเพียงครั้งเดียว โดยที่โดโดเรียคิดว่า Bardock ตายแล้ว จึงกลับมาที่ยานของ Frieza Bardock ได้ศพของเพื่อนๆของเขาช่วยเอาไว้ แต่ก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ดี ด้วยภาระและหน้าที่เขาต้องรีบกลับดาวเบจิต้าเพื่อเตือนทุกๆคนถึงเรื่องนี้ เมื่อกลับมาที่ดาวเบจิต้า เขารู้ว่าลูกชายของเขาได้ถูกส่งตัวไปที่โลกตามนิมิตจริงๆ แม้ว่าตัวเองจะได้รับบาดเจ็บสาหัส ก็รีบไปบอกทุกคนถึงอันตรายที่จะมาถึงในไม่ช้า พวกเราลุกขึ้นสู้เร็ว Frieza กำลังจะมาทำลายดาวเบจิต้าแล้ว แต่ชาวไซย่าทุกคนกลับหัวเราะเยาะเขา ไม่มีใครแม้สักคนเดียวที่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดเลย Bardock จำต้องเปลี่ยนแปลงอนาคตโดยการโจมตี Frieza ทั้งกองทัพ แม้ว่าจะมีเพียงตัวคนเดียวก็ตาม ระหว่างการจู่โจมเขาประสบความสำเร็จในการสังหารทหารเลวของ Frieza จำนวนมาก ถึงขนาดที่ Frieza ได้เห็นการกระทำของ Bardock โดยแทบไม่มีความโกรธ สั่งให้ซาบอนเตรียม hoverpod ของเขาเพื่อปล่อยยาน ซาบอนแสดงความสับสนว่าทำไม Frieza ถึงต้องการออกจากยาน แม้ว่า Frieza จะขู่ซาบอนอย่างลับๆ ในการซักถามคำสั่งของเขา โดยซาบอนถูกเจ้านายข่มขู่และเตรียมการทันที จากนั้น Frieza ก็ปรากฏตัวขึ้น Bardock กล่าวสุนทรพจน์ว่าชาวไซย่าเป็นอิสระจากเผด็จการแล้ว แล้วก็ส่ง Final Spirit Cannon ไปยัง Frieza หวังจะฆ่า Frieza ด้วยสิ่งนี้ Bardock ดูเหมือนจะเปลี่ยนอนาคตด้วยการกระทำของเขา อย่างไรก็ตาม Frieza ตอบโต้การโจมตีด้วยซูเปอร์โนวาซึ่งสังหาร Bardock ทหารของเขาเองหลายคนและทำลายดาวเบจิต้าเองไปด้วย ในขณะที่เปล่งเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่เขากำลังจะตาย Bardock มองเห็นอีกภาพหนึ่งเกี่ยวกับอนาคต ลูกชายของเขาคาคาลอตเผชิญหน้ากับ Frieza เมื่อมั่นใจว่าคาคาลอตจะเป็นคนฆ่า Frieza Bardock ยิ้มเล็กน้อยในขณะที่เขาสลายไปพร้อมกับดาว ขณะที่ดาวใกล้จะระเบิด Frieza ยังคงหัวเราะต่อความหายนะของมัน เช่นเดียวกับการบอกให้โดโดเรียและซาบอนดูดอกไม้ไฟที่สวยงาม หลังจากการตายของ Bardock ขอให้ลูกชายของเขาชื่อคาคาลอตคอยดูแล ในขณะนั้นเองคาคาลอตที่ยังอยู่ในกระสวยอวกาศก็ตื่นขึ้น เบจิต้าเพิ่งทำงานที่ได้รับมอบหมายจากดาวอันไกลโพ้นเสร็จในที่อื่นๆ ได้ทราบถึงความพินาศของดาวบ้านเกิด ความเย่อหยิ่งของเขาทำให้เขาไม่แสดงอาการตกใจและเขายังคงไร้อารมณ์ภายนอก หลังจากนั้นไม่นานกระสวยอวกาศของคาคาร็อตก็ตกลงบนพื้นโลก ซึ่งเขาถูกพบโดยชายชราที่ชื่อโกฮัง และหัวเราะคิกคักอย่างมีความสุขในอ้อมแขนของชายชรา โกฮังจึงตัดสินใจดูแลเด็กคนนี้เหมือนหลานชายและตั้งชื่อให้เขาว่าซุนโกคู แล้วตำนานของดราก้อนบอลก็ถือกำเนิดขึ้น
เลิกกันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ